สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ภาคหลังๆนี้จะหลุดบ่อยนะ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับลาวสตาร์เมื่อวานนี้ก็หลุดไปหลักร้อยอ่ะ วันก่อนนั้นก็หลุด ก่อนนี้มาอยู่ประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังช่วงหลังๆเนี่ยมันมีอาการแปลกๆอยู่นะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับลาวสตาร์นี่จะออกทุกๆวันนะครับเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับ อืมมันไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่นะ ออกสามโมงสี่สิบห้ามันไม่สี่สิบห้านะแต่ก่อนมันยังเป๊ะสี่สิบห้าอยู่ มาระยะหลังๆนี่มันสี่สิบแปดสี่สิบเก้าด้วยนะ บางทีก็ห้าสิบโดยซ้ำไปหมุนอยู่นั่นแหละไม่หยุดสักทีอืมมันทำให้เราเสียศูนย์นะอย่างนี้นะ เราวางเลขไว้ตรงนี้ตรงนี้แล้วมันเลยเถิดไปอีกอะเวลามันก็ทำให้ไม่ตรงกันได้นะครับประมาณนี้นะอืม ไม่ได้โทษตัวเองนะโทษแต่เขา <laughs> โทษแต่เขาแล้วไม่เคยโทษตัวเองนะ <laughs> อ้าวเป็นอันว่าโทษตัวเองนั่นแหละให้ไม่แม่นนะครับไปหลักร้อยนั่นนะครับก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับอ่าครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาแล้วก็มาชมนะครับวันนี้มันจะไปหลักร้อยอีกหรือเปล่าอืมนะครับ หนึ่งกันยายนอ่าต้นเดือนแล้วนะเนี่ยนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ลาวสตาร์ออกบ่ายสามโมง ไม่ใช่สี่สิบห้าแล้วเดี๋ยวนี้สามโมงสี่สิบแปดสี่สิบเก้าแล้วเด่นสี่ห้าหกนะครับเน้นที่ห้านะ อืมไอ้สามตัวนี่คือตัวเน้นนะครับอืมให้สังเกตดูนะครับขีดเส้นใต้นี่คือตัวเน้นนะอืมครับประมาณนี้ไอ้ไม่ขีดเส้นใต้คือตัวรองนะครับประมาณนี้ อ่าครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้า สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับส่วนหกคือตัวรองนะครับชุดวินนะครับชุดวินอย่ามองข้ามนะสี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับประมาณนี้ตัดออกสักตัวหนึ่งกำลังดีนะแต่ไม่รู้จะตัดตัวไหนออกก็พิจารณาดูก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ อืม เอามาดูใกล้ๆหน่อย บางคนก็มองไม่เห็น มองเห็นอยู่นะอันนี้นะ สี่กับห้านะครับเน้นที่ห้านะ เน้นที่ห้านะครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าสี่ใครชอบเลขสี่ก็จัดไปนะครับส่วนหกเป็นตัวรองนะใครชอบตรงนี้ อันนี้คือชุดวินนะครับแบบนี้เลยนะครับ ลาวสตาร์ครับ อืม วันที่หนึ่งกันยาต้นเดือนละ ขอให้ทุกท่านรวยๆรวยๆนะ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีได้เฮได้คิดนะครับ บ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ